สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับเราคุยกับทุกสีเสื้อวันนี้จะขอคุยกับพี่เอสมชายแสวงการนะครับอดีตสมาชิกวุฒิสภาสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับนุกครับ
คุณทักษิณยังไม่ไปเลยนี่ครับยังโผล่มาเมื่อวันก่อนเนี่ยไปงานปปส.แล้วที่สำคัญคือท้าตีท้าต่อยกับแพทยสภาด้วยตกลงเขาไม่หนีไปใช่ไหมครับพี่เอ
ผมก็ไม่เคยบอกว่าคุณทักษิณหนีออกไปไหนตามที่เขาลือกันเลยนะครับ แล้วผมก็สนับสนุนตลอดว่าให้คุณทักษิณเนี่ยอยู่สู้คดี
อือหือ
ทั้งคดีวันที่
อืม
13 มิถุนายน แล้วก็คดี 112 วันที่ 10 กรกฎาคมครับ
โอเคครับพี่เอแต่ว่าคุณทักษิณที่ออกมางานปปส.วันก่อนเนี่ยดูเหมือนว่าแกจะท้ารบกับทุกคนโดยเฉพาะแกไปต่อว่าแพทยสภาว่าไม่มีจริยธรรม อันนี้มันคือยังไงอะฮะพี่เอมองอย่างนี้ว่าเรื่องนี้ว่ายังไงครับ
เป็นข้อเสียของคุณทักษิณเลยล่ะ พลาดอย่างแรงเลย ความจริงเนี่ยแพทยสภาเนี่ยเขาลงมติอย่างไรเนี่ย คุณสมศักดิ์ก็มีสิทธิ์วีโต้ได้อยู่แล้ว ในฐานะแพทย์ นายกพิเศษเนี่ยนะ ก็
ครับ
เหลืออีก2 วันก็จะลงมติแล้ว เมื่อวานเนี่ยคุณทักษิณส่งสัญญาณเหมือน ว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยจะลงมติวีโต้ ก็เลยทำให้บรรดาแพทย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ วันนี้พี่ผมเห็นเนี่ยจากรามา ศิริราช จุฬาเชียงใหม่ และอีกหลาย ๆ ที่เนี่ย โอ้โห ระดมกันออกมาส่งกำลังใจให้ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา และคณะกรรมการแพทยสภารวมถึงให้กำลังใจแพทย์ ทั้งประเทศ 80,000 คนครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่แพทย์จะ
ครับ
ลุกฮือทาง สื่อสารว่าเขาไม่ยอมรับการ ก่นด่าแบบนี้ครับ
อืมแสดงว่าคุณทักษิณเนี่ยปากค่อยเหมือนกับอดีตที่เคยเป็นมาคือปากหาเรื่องอันนี้พูดอย่างนั้นได้ใช่ไหมฮะ
คล้ายๆอย่างนั้นแหละก็แกเป็นคนปากจัดอะ แล้วก็ผมก็บอกให้นะ ทุกคนนะมีไลน์กลุ่มไม่รู้กี่กลุ่มอะ แล้วแกเข้าไปแฮ็กเอ้ยโทษทีเข้าไปอยู่ข้างในเขาได้ยังไง หรือมีไส้ศึกหรือ อาจจะ ทำเพื่อให้เห็นว่าฉันมีอำนาจ ฉันสามารถเข้าไปรู้ข้างในได้นะซึ่งเราก็ไม่รู้เรื่องที่คุณทักษิณพูดอะ จริงหรือเปล่านะถึงจริงก็ไม่ควรจะไปพูดผมพูดตรงๆนะเพราะอะไรครับหนึ่งเนี่ยแพทยสภาเนี่ยเขาทำหน้าที่ของเขาตรงไปตรงมาแพทยสภาประกอบด้วยคณบดีแพทย์
อืม
ทุกมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ศิริราชจุฬารวมไปถึงทั้งประเทศเลยเจ้ากรมการแพทย์
ครับ
ทหารบกเรืออากาศตำรวจ แล้วแพทย์ที่มาจากการเลือกตั้งอีก35คนเนี่ย เป็นอาจารย์แพทย์ผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะ ตั้งแต่อาจารย์หมอสมศรีอาจารย์หมออมรอาจารย์หมอประสิทธิ์ พลอากาศเอกอิทธิพรเยอะแยะหมดเลยครับที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย โอ้โหเป็นครูบาอาจารย์ของแพทย์ 80,000 คนน่ะ แล้วคุณทักษิณ ต่อว่าแบบแรงๆเนี่ย ต้องใช้คำว่า แพทย์เขาบอกว่าด่ากราดไปอย่างนั้นเนี่ย
อือฮึ
แพทย์เขา โกรธอ่ะผมบอกให้เลย
อืม ในไลน์กลุ่มที่คุณทักษิณแอบอ้างเนี่ยบอกเขามีการตำหนิคุณทักษิณคุณทักษิณไปได้ไลน์กลุ่มนั้นจากไหนแสดงว่ามีแพทย์บางคนเป็นหนอนบ่อนไส้เหรอครับ
หรือไม่ก็คุณทักษิณนี่แกอย่าลืมว่าแกเป็นพ่อค้าด้านเทคโนโลยีนะแกเก่งเรื่องเทคโนโลยีเหมือนกันนะในอดีตนะเจ้าของมือถือไม่ใช่เหรอเจ้าของอินเทอร์เน็ตไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นไอ้โปรแกรมอะไรแกอาจจะเข้าไปถึงทุกคนแล้วรวมถึงผมกับคุณนุก็ได้
ใช่ อุ๊ย
มันอาจจะไม่มีหนอนบ่อนไส้หรอก
อุ๊ย อุ๊ยแต่ว่าถ้าเกิด
ไลน์มันแฮ็กได้
ออนไลน์อุ๊ยถ้าเข้ามาใน LINE แฮ็กกลุ่มผมเนี่ยโอ้
ไลน์ข้อความแฮ็กได้แต่ไลน์พูดคุยไม่ได้
ก็นั่นน่ะสิคะ ก็นั่นสิคะถ้าเข้ามาใน LINE กลุ่มพวกผมเนี่ยคุณทักษิณต้องจับพวกผมไปฆ่าแน่เลยอะเพราะพูดกันเยอะอะ
โอ้ยไม่หรอก
<laughs>
นุเป็นคนในอีกหลายสิบล้านคน แกฆ่าไม่ไหวหรอกเยอะ
มันเยอะ
เยอะ
มันแทบทุกกลุ่มอะนะคือเป็นเรื่องปกติอะคุณเป็นนักการเมืองคุณเป็นคนอิสระคนสาธารณะคุณก็ต้องรับได้ที่คนจะมาตำหนิด่าทอคุณเป็นเรื่องปกติทีนี้ การที่คุณทักษิณเนี่ยพูดถึงเรื่องแพทยสภาเนี่ยมันแสดงนัยยะว่าคุณทักษิณไม่ยอมแพ้ อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ คนอย่างคุณทักษิณเนี่ยแกดื้อ ความจริงถ้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะผมพูดไปแล้วอนุว่า รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ1 ปี8 ปีเหลือ1 ปีเนี่ยโอ้โหคนเดียวในโลกเลย หนีไปตั้ง 17 ปีสบายอยู่แล้วอยู่อังกฤษอยู่
ใช่
ดูไบอยู่จีนมีเครื่องบินส่วนตัวมีเงินมหาศาลหลายแสนล้านใช่ไหมแล้วบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลาน
ใช่
แล้วได้พักหนีไปจนกระทั่งอายุความบางคดีขาดไปแล้ว
อะฮะ
คนอื่นติดคุกติดตารางหมดอ่ะทั้งเป็นคู่อริคุณทักษิณทั้งที่เป็นลูกน้องอ่ะติดคุกกันทุกคนอ่ะถูกไหม
อือฮึ
แต่คุณทักษิณไม่ได้ติดเลยพอเข้าเรือนจำมาพับ
ถูกครับ
ศาลก็สั่งไปตามหมายที่เหลืออยู่คือ8 ปี พอไปถึงเรือนจำ นอนไม่ข้ามคืนเลย 23:59 น.ของวันที่22 สิงหา แวบไปอยู่ โรงพยาบาลตำรวจชั้น14แถมชั้น14มันไม่มีห้อง ICU มันเป็นห้องพักฟื้น หลักฐานเนี้ยมันก็พิสูจน์ได้ยากไม่ยากเราเห็นกันอยู่แล้ว
มาที่เรื่องหนึ่งที่พี่เอ๋เนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีในการที่ยื่นฟ้องเกี่ยวกับม.144 เรื่องที่รัฐบาลเนี่ย ใช้งบประมาณเปรียบเทียบและผิดรัฐธรรมนูญ ตอนนี้เรื่องมันไปถึงไหนแล้วอะครับ
เรื่องก็อยู่ที่ปปช.ครบ1 เดือน พอครบ1 เดือนผมก็ไปตามสัญญานะผมก็ชวนพี่ชันชัยอิสระเสนารักษ์กับทนายนิติธรล้ำเหลือพอดีดร.เจตไปประชุมต่างประเทศ ก็ชวนไปให้กำลังใจคณะกรรมการปปช.ว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเขียนว่าถ้าเมื่อความปรากฏต่อปปช.แล้วปปช.ต้องทำการสืบสวนสอบสวนไต่สวนในทางลับ
ครับ
โดยพลัน และต้องส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยภายใน15 วัน เราก็บอกไม่เป็นไรครับท่านมีเวลาอยู่1 เดือนแล้วเดือนนี้ผมไปพบท่าน แล้วก็ไปส่งข้อมูลเพิ่ม เกรงว่าข้อมูลจะได้ไม่ครบ ก็ไปเพิ่มอีกก็คือ หนังสือของผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยที่เตือนว่าจ่ายเงิน10,000 บาทเนี่ยมันผิดกฎหมายนะมันอันตรายประเทศจะเจ๊งนะ แล้ววันนี้มันเกิดผลแล้วใช่ไหม มูดี้ลดเครดิตประเทศไทยอ่ะจะไม่ให้เงินกู้ประเทศไทยอยู่แล้วอ่ะนะ
อืม อืม
World Bank อะไรเขา มีปัญหากับประเทศไทยหมดอ่ะ อันที่สองเอาจดหมายใครไปให้ป่ะเลขากฤษฎีกาเลขากฤษฎีกาที่ออกมาเตือนเรื่อง
ใครฮะ
ไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยจะสร้างปัญหาให้กับประเทศจะผิดกฎหมาย
อืม
และจะทำให้หนี้สาธารณะมีปัญหา เอกสารสำคัญที่สุดเลยคุณนุ ฉบับที่3ปึ้งแค่นี้
ครับ ของใคร ของใคร
ละเอกสารปปช.เอง
<chuckles> ว่า <chuckles>
เขียนไว้บานเลยสองเป็นร้อยหน้า ว่า
ว่าเขียนว่า
จะมีความผิดอย่างนั้นอย่างนี้จะผิดกฎหมายมาตรานั้นมาตรานี้ในรัฐธรรมนูญจะผิดกฎหมายวินัยการเงินการคลังมาตรา28เป็นเอกสารเนี่ยอยากให้คุณนุชดูหนาแบบเนี้ยเนี่ยหนาอย่างเงี้ยเป็นปึ้งอ่ะผมถือไปที่เอกสารท่าน เอามาเตือนความจำ <laughs> ท่านอาจจะลืมดู
เอาเอกสาร เอาเอกสารของปปชไปยื่นให้ปปชไปเจอความสามท่าน
ใช่แล้ว ถ้าท่านอาจจะค้นกฎหมายไม่ครบนะผมเอามาส่งคืนได้
ทีนี้ ครับทีนี้พี่เอบอกว่า เคยก่อนหน้านี้ยื่นไปแล้ว1 เดือนมาเตือนความทรงจำให้กำลังใจเพราะฉะนั้นเนี่ยปปชจะมีเวลาที่จะยื้อได้อีกเหลืออีก1
ครับ
เดือนใช่ไหมฮะ
กฎหมายเขียนว่าโดยพลันน่ะ โดยพลันเนี่ยถ้าคุณนุตีความมันก็วันนี้ให้ไป จ่ายเงินโดยพลันเนี่ยจะลากอีกกี่เดือนนะ หรือให้ไปรับเงินโดยพลันเนี่ย <laughs> เขาบอกมีคนจะจ่ายเงินให้ไปรับเงินโดยพลันเนี่ยมันนุไปทันทีไหมหรือว่ารออีกสักเดือน2 เดือนค่อยไป
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่
ก็โดยพันก็น่าจะไม่เกิน2 สัปดาห์นะ คือช้าสุดแค่
ก็เอาละให้เวลา ให้เวลาท่านไปเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดือนหน้าไปอีกเดือนหน้าไปเยี่ยมให้กำลังใจอีกไปขอกาแฟท่านถามอีก
อือฮึ เดือนหน้านี่ประมาณวันที่เท่าไหร่คะ
25ทุกวันที่ 25 ไปเตือนไป
25 มิถุนายน 25 มิถุนายนก็คือจะครบ2 เดือน ซึ่งถ้ามันเกิน2
ใช่
เดือนแล้วเนี่ยถ้ายังทำไม่เสร็จเนี่ยจะโดน157ไหมฮะปปชเนี่ย
มัน เอา ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าไปขู่ท่านเราไปให้กำลังใจพอ ก่อนจะทำฉบับนี้เนี่ย154เนี่ยไอ้144เนี่ย ผมนะเตือนมานานแล้วเตือนเป็นปีแล้วแล้วก็ทำผิดกฎหมายจนได้ กว่าจะทำตกลงกันว่าจะเริ่มตรวจกันโดยมีผมอาจารย์เจตคุณพี่ชันชัยอะไรพวกนี้นะครับ มีนักกฎหมายมาช่วยเราอยู่เบื้องหลังในอีกเยอะมากนะอาจารย์ผู้ใหญ่เนี่ยนะ เราใช้เวลาทั้งหมด6 เดือน รวบรวมพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดในฐานความผิดที่เขาไปกระทำคือ รัฐธรรมนูญเขาห้ามตัดงบประมาณโดยเฉพาะเงินต้นดอกเบี้ย อธิบายให้สั้นๆง่ายๆเหมือนนุไปมีบัตรเครดิตใช่ไหม มีผ่อนรถผ่อนบ้านน่ะ
อือฮึ ครับ
เขาบอกว่าห้ามเบี้ยว
อืม
ถ้าสมมติว่านุผ่อนบ้านเดือนละ10,000เดือนที่1เขาก็เตือนเดือนที่2เขาก็เตือนถ้าไม่ผ่อนสักปี2 ปีก็โดนยึดบ้านสิถูกไหม
ถูก
กฎหมายเนี่ย งบประมาณของประเทศเนี่ยเรากู้เงินทุกปีประเทศไทยเนี่ยปีที่แล้วคุณอุ๊งอิ๊งกู้ไป 860,000 ล้านปีนี้ก็กู้อีกประมาณ 860,000 ใน3 ล้าน 3.6 3.7 ล้านล้านเนี่ยเป็นเงินกู้นะเพราะถ้าเรากู้โดยไม่จ่ายเนี่ยถามว่า ธนาคารที่ไหนในโลกเขาจะให้เรากู้อีก
ก็ไม่ให้เลยครับ
ถูกไหม
ถ้าเงินต้นไม่จ่าย
ก็นี่ไงก็ใน
ถ้าเงินต้นไม่จ่ายอย่างน้อยต้องจ่ายดอกเบี้ยถูกไหมครับ
ก็ ไม่จะถูกในรัฐธรรมนูญมาตรา 144เนี่ยเขาไม่ได้ห้ามตัดงบอื่นนะเขาห้ามตัดเงินต้นและดอกเบี้ย
อ๋อครับ
แล้วรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยมีมติคณะรัฐมนตรี ให้ตัดเงินต้นและดอกเบี้ยของ5ธนาคาร นี่5ธนาคารนี่เกี่ยวคุณยิ่งลักษณ์เลยนะ ธนาคารธกส.ใช้เงินธกส.เนี่ยผมเป็นเลขาวิปเป็นวิป กรรมาธิการงบประมาณเนี่ยตั้งงบประมาณใช้หนี้แทนคุณยิ่งลักษณ์มาเนี่ยนะ โอ้โหจนเบื่อเลยอ่ะ ทั้งหมดเป็นความเสียหายที่เกิดจากคดีจำนำข้าว เกือบ600,000 ล้านเป็นหนี้ธกส.ที่ไปยืมไปกู้จากแบงก์ไทยแบงก์ต่างประเทศ กู้เอ็กซิมแบงก์กู้ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารออมสินอะไรเนี่ยนะ ต้องตั้งงบประมาณมาใช้หนี้แทนเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ปีละประมาณ 50,000 ล้านตอนนี้ลดต้นลดดอกลงมาละเหลือหนี้ค้างอยู่ประมาณ 200,000 กว่าล้าน
อืม
ก็ปี 67เนี่ยก็ต้องตั้งใช้เขาอีก 31,000 ล้านคุณเศรษฐารัฐบาลเศรษฐาไปอยากแจกเงินดิจิตอลมากไปเอาเงินกองอื่นมาหมดแล้วไปตัดกระทรวงนู้นกระทรวงนี้มาแล้วได้มา100,000 กว่าล้านไปแจก ไม่พออยากจะได้เพิ่มไปแจกไอ้กลุ่มสูงอายุอ่ะ อีก 40,000 ล้านใช่ไหม ก็ไปตัดทำหนังสือไปตัดเงินต้นดอกเบี้ยนี่ไง
ครับ
35,000 ล้านมาแจกนะ
อืม
ก็เลยผิดกฎหมายสิ
อืม
นั่นแหละเรื่องมาอย่างนี้แหละครับถึงต้องดำเนินคดี
เส รัฐบาลเศรษฐาทำผิดกฎหมายรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็ทำผิดกฎหมายแบบเดียวกันอีก
ถูกต้องรัฐบาลเศรษฐาเป็น คนตัด รัฐบาลอุ๊งอิ๊งเป็นคนแจก ทำไมความผิดมันถึงเป็นขบวนการร่วมกันผิดทั้งสองครม.เลย รัฐบาล
อืม
คุณเศรษฐามีมติครม.ไปตัด เพื่อไปอะไรเพื่อไปแจกเพื่ออะไรแจกเพื่อหาเสียงเลือกตั้งไง
เออไปตกเขียว
ไม่รู้วันอาทิตย์หน้าปีหน้าจะ
อืม
ตกเขียวนั่นแหละถูก แล้วจะตกเขียวเด็กอายุ16อีกนะ16 18 20อะไรเนี่ย <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องไปสกัดกั้นไงบอกไม่ให้ทำแล้วเขาเตือนแล้วเตือนอีกว่ามันผิดกฎหมาย คุณเนี่ย ยังมักง่ายไปตัด เงินงบประมาณไม่พอไปตัดไอ้เงิน ต้นดอกเบี้ยอีกเบี้ยวหนี้เขาเนี่ย บอกให้ฟังนะตอนนี้ธกสเนี่ยที่ชาวนาชาวไร่มีปัญหาราคาพืชตกต่ำเนี่ยนะ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยชาวนาชาวไร่ก็จะได้ปุ๋ยราคาถูกจากธกส เขาไปซับซิไดให้ใช่ไหม
ไปช่วยเหลือ
วันนี้ธกส ใช่ไปช่วยเหลือไปขอใครขอกู้ใครไม่มีใครให้แล้วธกสเนี่ยไม่มีเงินเต็มเพดานเต็มเพดานไม่พอนะไปขอกู้เพื่อนนะ ขอธนาคารอื่นนะผมไม่เอ่ยแบงค์นะทั้งแบงค์รัฐไทยแบงค์ต่างประเทศแบงค์ IMF World Bank อะไรเนี่ยนะ เขาบอกว่าก็คุณทำเสียเครดิตแล้วไง เหมือนไม่ผ่อนบัตรเครดิตอ่ะใช้บัตรเครดิตจนเต็มเพดานแล้วอ่ะ เขาให้บัตรเครดิตมา100,000อ่ะคุณต้องผ่อน จะเดือนละหมื่นก็หรือจ่ายเต็มงวด100,000อ่ะเที่ยวเนี้ยคุณไม่จ่ายคุณก็เลยไม่สามารถมีเครดิตไปกู้เงินมาช่วยชาวนาชาวไร่อ่ะวันเนี้ย ไอ้มันไอ้ทุเรียนแตงโมอะไรร่วงราคาหมดเนี่ยธกสไม่มีเงินไปช่วยชาวนาชาวไร่เนี่ยมาจากเรื่องนี้นะคุณนุ
อ๋อเรื่อง 15 วัน
แล้วถ้า เราไม่ออกไปใช่ถ้าเราไม่ออกไปยื่นอีกเนี่ยเดี๋ยวปี69อีกละงบประมาณ69เราจะเข้า
อืมเพราะฉะนั้นถ้ากรณีนี้ถ้าปปชเนี่ยโอเคอีกเดือนหนึ่งสมมติว่าเขาทำตามกำหนดเขาไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญจะต้องตัดสินภายใน15วันใช่ไหมครับ
เราต้องอนุโลมตามนั้นเพราะว่าในบทบัญญัติที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าถ้าสส สว1ใน10ของแต่ละสภา ไปยื่นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยภายใน15วัน แต่ผมมันเป็น อดีตไปแล้ว <laughs> คุณชาญชัยก็เป็นอดีตสสไปแล้วผมเป็นอดีตสวแล้วไม่สามารถยื่นในนามสสสวถ้าผมเป็นสสเป็นสวอยู่นะผมยื่นเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น15วันเนี่ยมันใช้กับสสสวยื่นแต่ผมไปยื่นกับปปช.ตามมาตรา 88 ของพรบปปช.เพื่อให้ความปรากฏต่อปปช.และให้ปปช.สอบโดยพลันเนี่ย ก็ แล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะวินิจฉัย 15 วันตามเกณฑ์ของสสสวยื่นก็ได้ ท่านอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นก็ได้อาจจะเป็น3อาทิตย์4อาทิตย์เดือนหนึ่งก็ได้ครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผม ไม่กล้าไปเร่งรัดและผมก็ต้องเคารพศาลผมเชื่อมั่นในศาลรัฐธรรมนูญ ว่าท่านยึดหลักนิติรัฐนิติธรรมขออย่างเดียวครับขอให้คณะกรรมการปปช.ที่ผมไม่ให้กำลังใจและผมยังเชื่อมั่นท่านเนี่ย รีบส่งโดยเร็วๆไปให้ศาลวินิจฉัย คุณนุอย่างนี้ผมไม่ได้จะไปเอาใครผิดใครตายติดคุก หรือตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเหมือนที่เขาบอกเอ้ยจะล้างบางกันให้หมดเกลี้ยงเลยไหมแต่ผลกฎหมายมันล้างบางเลยนะ แล้วมันตามหนี้ 35,000 ล้านเนี่ยถ้าสมมติมีคนไปเกี่ยวข้อง1,000 คนนะครม. 2 ชุด คณะกรรมาธิการ72 คนสสสว น่าจะประมาณ700 คน ก็มีรอดอยู่สัก100 คน เบ็ดเสร็จเนี่ยก็หารกัน 35,000 ล้าน อายุความ20 ปี ให้ผ่อนชำระได้20 ปี
เดี๋ยวผมขอทวนนิดนึงคือถ้าจะโดนคือครม.2 ชุดทั้งชุดเศรษฐาและชุดคุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่
สสก็คือสสรัฐบาลชุดนี้ที่เป็นคนโหวต
สสที่ยังอยู่ในสภาตอนเนี้ย
ที่ถ้าเป็นฝั่งก็เป็นฝั่งรัฐบาลทั้งหมดเพราะเป็นคนโหวตได้เห็นผ่านชอบงบประมาณนี้
ก็มีไม่มันก็มีพวกงูเห่าฝ่ายค้านมาโหวตให้ก็มี โหวตให้พวกิ่
โอเคเร มงูเห่าด้วย
งูเห่าเป็นงูยัดใส่ยาดองได้ด้วยตายด้วย <laughs> งูเห่า
โอเค แล้วสวคะสวชุดนี้
สว ชุดนี้ชุดหัวเนี่ย
ชุดเก่าไม่เกี่ยว
ชุดผมไม่เกี่ยวแล้ว
ชุดเก่าไม่เกี่ยว โอเค
ชุดเก่าไม่เกี่ยวไม่มีผ่านให้อยู่แล้ว เพราะว่ามันผิดกฎหมาย
ทั้งหมดที่รวมกันนี้คือถ้าถูกตัดสินทั้งหมดแถมต้องเอาเงินที่โยกไปทั้งหมด 32,000 ล้านมาหารจำนวนนี้ต้องชดใช้กันทั้งหมด
ใช่แล้วก็ถ้า700คนก็หาร 35,000 ไม่ใช่35,000 บาทนะ 35,000 ล้าน ใช้คืนหลวง
โอ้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 สนุกมากเลยเรื่องนี้มัน อยากคุยกับพี่สมชายแสวงการต่อแต่ว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์นี้เราคุยกันใหม่อีกรอบนึงนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห เพิ่งจะเป็นข้อมูลใหม่นะครับถ้าเกิดกรณีที่ม.144 เนี่ยเป็นผลขึ้นมานอกจากครม.สวสส จะต้องถูกโละทิ้งแล้วก็ ถูกตัดสิทธิทางการเมืองไป10 ปีหรือตลอดชีวิตไม่แน่ใจแต่ที่สำคัญคือถ้ามีใครสักคนไปยื่นฟ้องเงิน 32,000 ล้านที่ถูกโยกไปจ่ายเงินหมื่นเนี่ยจะถูกหารสสสวและรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบเงินจำนวนนี้ด้วย ฟังดูก็เป็นเรื่องที่สนุกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่จะมาทำหน้าที่รับใช้บ้านเมืองไม่ว่าคุณจะเป็นตำแหน่งสสสวหรือเป็นรัฐมนตรีคุณต้องเข้าใจรัฐธรรมนูญทุกบรรทัดนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ถ้าคุณผิดรัฐธรรมนูญ คุณมาทำหน้าที่เหล่านี้ได้อย่างไรวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ สวัสดีครับคนที่รวยๆมาฟังทางนี้นะครับเพราะวันนี้จะมีบ้านราคาเบามากๆที่สำคัญก็คือว่ามาเป็นบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองเนื้อที่106 ตารางวาราคาแค่29 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่ถึง5 นาทีบ้านแบบนี้หาได้ที่ไหนนะครับหรือถ้าขี้เกียจขับรถนะครับจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็ห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยเพียงสถานีเดียวเท่านั้นเองคือสถานีพหลโยธิน 24 บ้านหลังนี้นะครับตอบโจทย์สำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่มีสมาชิกในบ้านมากกว่า10 คนเพราะบ้านหลังนี้เนี่ยมีด้วยกันถึง3 ชั้น 6 ห้องนอน 8 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องทานข้าว 1 ห้องซักรีด 2 ห้องครัว จอดรถได้3คัน แล้วก็มีชั้นดาดฟ้านะครับ เอาไว้สำหรับปิกนิก เอาไว้สำหรับปิ้งย่างปาร์ตี้สำหรับทุกคนในครอบครัว หรือว่าบรรดาเพื่อนๆของลูกมาปิ้งย่างกันบนดาดฟ้า โอ้บรรยากาศดีมากๆ ความสุขอะไรจะมาง่ายขนาดนี้บ้านหลังนี้นะครับ สร้างมาแล้ว 15 ปี สภาพยังดูเหมือนใหม่ สามารถที่จะเช็คอินเข้าไปอยู่ได้เลยนะครับ พื้นที่ส่วนหน้าบ้านเนี่ย ถ้าคุณเป็นเจ้าของ คุณอาจจะสามารถที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มอีกนะครับ มันจะได้มีความร่มรื่นมากกว่านี้ ถ้าคุณชอบต้นไม้เยอะๆ ที่สำคัญสำหรับคนที่อยากเลี้ยงปลาคาร์ฟที่นี่เขามีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ คุณสามารถที่จะเลี้ยงปลาคาร์ฟได้เลย โอ้โห เพื่อเป็นความสิริมงคลกับบ้านนะครับ บ้านไหนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟบ้านนั้นมีแต่รวย รวย และก็รวย พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมีทั้งหมด 400 ตารางเมตรนะครับ อยู่ซอยพหลโยธิน 24 นะครับ ปากซอยเนี่ยมีรถไฟฟ้าสายสีเขียว คือสถานีพหลโยธิน 24 นั่นเอง และที่สำคัญเวลาเราซื้อบ้านราคาแพงๆเนี่ย 29 ล้าน สิ่งที่เราจะต้องสนใจคือใครครับ คือเพื่อนบ้าน หลายคนเนี่ยซื้อบ้านราคาแพง แต่มีปัญหาคือรอบบ้านเนี่ยมีแต่พวกจีนเทา วันๆกลางค่ำกลางคืนมันไม่หลับไม่นอน พวกจีนเทามามีปาร์ตี้ส่งเสียงร้องเล่นตลอดทั้งคืน ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนขากถุยกันทั้งบ้าน ไม่ต้องหลับต้องนอน กินเหล้ากันทุกคืนทุกคืนทุกคืน ไปถามดูเลย ใครที่อยู่หมู่บ้านรวยๆหรือมีจีนเทาเป็นเพื่อนบ้านเนี่ย ชีวิตเนี่ยเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นข้าราชการบำนาญอยู่กันอย่างสงบมีอัธยาศัย การมีบ้านที่ดีต้องมีเพื่อนบ้านที่ดีด้วย อันนี้สำคัญ ถ้าคุณผู้ชมสนใจ รีบนัดหมายตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วก็รีบตัดสินใจจะบอกว่าทำเลใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวมีแต่ราคามีแต่ up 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 ขึ้นตลอด ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ก็ราคาอาจจะขึ้นไปแล้วก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกตะขิดตะขวงใจ เอาอย่างนี้ดีไหมครับ ถ้าคุณซื้อ ไม่ได้อยู่เอง ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็ได้ เพราะว่ามีแต่ราคาขึ้นราคาขึ้น ถ้าคุณจะซื้อเพื่อลงทุน การซื้อบ้านเพื่อเป็นการลงทุนปลอดภัยที่สุด ไม่ต้องกลัวใครมาปล้น ไม่ต้องกลัวจะเหมือนตลาดหุ้น ซื้อวันนี้ช้ำใจวันหน้า ไม่ต้องซื้อบ้านหลังนี้ 29 ล้านบาท มั่นใจว่าทำเลใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวเพียง 5 นาทีเท่านั้น ราคามีแต่ขึ้นขึ้นขึ้น ถ้าคุณผู้ชมสนใจอย่าลืมเลยนะครับ บ้าน 3 ชั้น เนื้อที่ 106 ตารางวา ห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง 6 ห้องนอน 8 ห้องน้ำ โทรเลยครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0813351011 จะซื้ออยู่เองอยู่ด้วยกันในครอบครัว หรือจะซื้อเพื่อเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง เงินต้นไม่สูญมีแต่กำไรกำไรกำไร การซื้อบ้านและที่ดินที่อยู่ในทำเลที่มีแต่ความเจริญ รับรองคุณไม่มีการขาดทุน ซื้อวันนี้พรุ่งนี้คุณก็นอนหลับ ไม่ต้องสั่นคลอนแคลนเหมือนซื้อหุ้นแล้วหุ้นราคาตก สนใจติดต่อเลยนะครับ 0813351011 วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการบ้านดีราคาถูก สวัสดีครับ